อ่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ คาบนี้นะครับก็เป็นการเจอกันนะครับของคาบเรียน วิชาภาษาไทยนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ อ่านี่ก็เป็นการเจอ อ่าผ่านการอธิบายเกี่ยวกับวิดีโอ นะครับนะผ่านวิดีโอเนี่ยเป็นครั้งครั้งที่สองแล้วนะครับของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนี้เนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับบทอ่านที่สามนะครับ บทอ่านที่มีชื่อเรื่องว่า เตือนผู้ปกเตือนผู้ปกครองอย่าปล่อยให้เด็กเล่นน้ำลำพังนะครับอ่า อันนี้ก็ เป็นนะครับเป็นเหมือนกับประกาศเตือนนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนเนื้อหาเนาะ อ่าก่อนไป ไปในส่วนเนื้อหานะครับ คาบที่แล้วครูก็ได้รู้สึกว่าครูจะสั่งงาน อ่าให้นักเรียนเนี่ยอ่านวิดีโออ่าอ่านวิดีโอ อ่าอ่านบทอ่านที่สองแล้วก็อ่านวิดีโอตัวเองเนี่ยส่งมาทางไลน์ส่วนตัวครูแต่ว่าตอนนี้ครูยังไม่ได้รับ อ่าวิดีโอของใครเลยนะครับอ่า แล้วก็ย้ำว่านะครับนักเรียนอย่าพยายาม สะสมนะครับงานไว้เยอะๆนะครับเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยมันจะทำไม่ทันนะครับ ก็อัดวิดีโอตัวเองก็น่าจะไม่ยากเนาะ ตั้งกล้องหน้านะครับเปิดกล้องหน้าไว้แล้วก็อัดวิดีโอตอนที่ตัวเองเนี่ยกำลัง อ่านอ่านบทอ่านที่สองนะครับแล้วก็ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวครูเนาะบทอ่านที่สองก็เรื่องที่ อ่ะเป็น เอ่อเป็นประกาศรับสมัครหลักสูตรการวาดภาพสีน้ำนะครับก็ให้เราอ่าน ให้เราอ่าน ประกาศนี้แล้วครับแล้วก็ ไม่เห็นเนาะเออ มันเป็นสีขาวด้วยแหละโอเคนะครับอ่านประกาศนี้นะครับแล้วก็อ่านวิดีโอแล้วก็ส่งมาในไลน์ส่วนตัวครูเนาะ อ่าทีนี้มาดูในส่วนของเนื้อหาของเราเลยครับ อ่าสัปดาห์นี้นะครับอ่าคาบที่หนึ่งก็จะเจอกันเป็น คาบที่หนึ่งเนี่ยครูก็จะอธิบายนะครับนักเรียนผ่านทางวิดีโอนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนบางคนเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเรียนออนไลน์พร้อม กับบางคนได้นะครับอ่าวันที่เรียนออนไลน์เขาไม่ว่างเขาก็ดูวิดีโอนี้ย้อนหลังได้นะครับ โดยวิดีโอนี้นะครับครูก็อาจจะอธิบายเกี่ยวกับบทอ่านที่สามนะครับ บทอ่านนี้ก็จะเป็นการเตือนภัยนะครับเขาบอกว่า ชื่อบทความว่าเป็นการเตือนผู้ปกครองอย่าปล่อยเด็กเล่นน้ำลำพังนะครับ ดูย่อหน้าที่หนึ่งนะครับเขากล่าวถึงอะไรบ้างนะครับ การจมน้ำเขาบอกว่าการจมน้ำเป็น สาเหตุที่สำคัญที่ทำให้เด็กไทยเสียชีวิตสูง เป็นอันดับที่หนึ่งนะครับโดยเฉพาะ ในช่วงปิดเทอมใหญ่ภาคฤดูร้อนสามเดือนก็คือเดือนมีนาเมษาและก็พฤษภานะครับตั้งแต่เดือนมีนาถึงเดือน พฤษภาคมนะครับซึ่งเป็นช่วงที่มีเด็กจมน้ำเสียชีวิตมากที่สุดนะครับ แล้วก็จากข้อมูลกระทรวงสาธารณสุขพบว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี่นะครับเด็กอายุต่ำต่ำกว่า สิบห้า ปีจมน้ำเสียชีวิตในช่วงปิดเทอม ปิดเทอมใหญ่เฉลี่ย สามร้อยสามสิบสี่ รายต่อปีนะครับ อ่า นะครับ เฉลี่ยนะทุกๆปีก็จะมีคนเสียชีวิตนะครับ สามร้อยสามสิบสี่ รายต่อปี ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีเด็กจมน้ำเสียชีวิต อ่า เสียชีวิต เจ็ดร้อยแปด ราย โดยเป็นการจมน้ำเสียชีวิตในช่วงปิดเทอม ปิดเทอมใหญ่ถึง สองร้อยห้าสิบสี่ ราย และเด็กที่จมน้ำส่วนใหญ่เป็นเด็กอายุ ห้าถึงเก้า ปี ห้าถึงเก้า ปีนี้ป หก อายุ สิบสอง ป ห้าสิบเอ็ด ป สี่สิบ อืม ก็ตั้งแต่อนุบาลจนถึงป สาม นะครับ ห้าถึงเก้า ปีเนาะ อ่า ช่วงที่มีเด็กอายุ อ่า ช่วงที่เด็ก ช่วงอายุที่เด็กเสียชีวิตมากที่สุดก็ ห้าถึงเก้า ปีนะ อ่า ทีนี้เขาบอกอะไรอีก นอกจากนี้จากข้อมูลการเฝ้าระวังของกรมควบคุมโรค ยังพบว่าสาเหตุการจมน้ำในช่วงปิดเทอมใหญ่ เนื่องจากเด็กชวนกันไปเล่นน้ำกันเองตามลำพัง อ่า ก็คือเด็กนะครับ ช่วงนี้ก็คือจะชวนกันไปเล่นน้ำ อ่า กับเพื่อนๆนะครับ เพราะ ส่วนใหญ่ก็อาจจะคิดว่าตัวเองว่ายน้ำเป็นนะครับ แต่ว่า สาเหตุการจมน้ำเนี่ยมันก็มีหลายสาเหตุด้วยกันเนาะ บางคนก็ว่ายน้ำไม่เป็น แต่ว่าอยากเล่นตามเพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สาเหตุหลักก็คือเขาบอกว่า เนื่องจากเด็กๆเนี่ยชวนกันไปเล่นน้ำกันเองตามลำพังโดยไม่มีผู้ใหญ่ดูแลนะครับ ดังนั้นจึงขอฝากเตือนไปยังผู้ปกครองในช่วงปิดเทอมนี้ให้ดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิดอย่าปล่อยให้ชวนไปเล่นน้ำกันเองตามลำพัง แม้ว่าจะเป็นแหล่งน้ำใกล้บ้าน หรือแหล่งน้ำที่คุ้นเคยเพื่อป้องกันเด็กจมน้ำเสียชีวิต และสำหรับเด็กที่ต้องเดินทางหรือทำกิจกรรมทางน้ำ อ่า เดินทางก็เดินทาง อ่า สัญจรโดยเรือ หรือว่ากิจกรรมทางน้ำไปเล่นน้ำอะไรเนี่ยนะครับ รวมทั้งผู้ที่ว่ายน้ำไม่เป็นแต่อยากจะเล่นน้ำคลายร้อนนะครับ เขาแนะนำว่าควรสวมเสื้อชูชีพทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยนะครับ ทั้งนี้เพื่อทั้งนี้เมื่อพบคนตกน้ำต้องไม่กระโดดลงไป แม้จะว่ายน้ำเป็น เพราะอาจจะถูกกอดรัดและจมน้ำเสียชีวิตพร้อมกันได้ อ่า อันนี้ก็เป็นเจอบ่อยๆนะครับ ก็คือคนที่ อ่า เห็นเพื่อนจมน้ำเนี่ย แล้วก็ตัวเองว่ายน้ำเป็น แล้วก็กระโดดลงไปช่วย แต่ว่าสุดท้ายก็เสียชีวิตทั้งคู่นะครับ เพราะว่าคนที่กำลังจมน้ำอยู่เนี่ย สติเขาไม่ ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วนะ อ่า เวลาเรากระโดดลงไปช่วยเขาเนี่ย เขาก็จะกอดเรารัดเราจนแน่นนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเสียชีวิตไปพร้อมกับเขาได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราเห็นคนจมน้ำเนี่ย เราจะมีวิธีการช่วยอย่างไร เขาก็เสนอมาสาม อ่าวิธีการช่วยให้ยึดหลักสามอย่างนะครับก็คือ หนึ่ง เขาบอกว่าให้ตะโกนหรือก็คือเรียกให้คนมาช่วย
ที่เจตาที่
และโทรแจ้งทีมแพทย์กู้ชีพนะครับ หนึ่งหกหกเก้านะครับ
แฟนกันซื้อมาจากกันเลยนะ
อ่า ถ้ามีโทรศัพท์อยู่ในมือเนาะอ่าหรือว่ามีผู้ใหญ่อยู่ในบริเวณนั้นก็ตะโกนให้เรียกมาช่วยก่อนนะครับส่วนข้อที่สองเขาบอกว่าโยนอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ตัวเพื่อช่วยคนตกน้ำเนี่ยเกาะ จับพยุงตัวเช่น อ่าถ้ามีเชือกนะครับก็โยนไปก่อนทางถังแกลลอนพลาสติกเปล่าขวดน้ำพลาสติกเปล่านะครับ
เฮ้ยเจ๋ง
อย่าโยนขวดน้ำที่มันมีน้ำเต็มอยู่เนาะอ่านะครับเป็นขวดน้ำเปล่านะครับ
โคตรสูงมากเลย
เวลาคนตกน้ำจับมันก็จะได้ช่วย
มันเก็ตยังไง
ช่วยเขาลอยตัวได้นะครับหรือวัสดุที่ลอยน้ำได้นะครับโดยโยนครั้งละหลายๆชิ้นนะครับอ่านะครับ
พี่มันไม่ใช่ เจ ดีแบบหนึ่งศูนย์ห้าเท่ากับศูนย์
ทีนี้ สามนะครับ เขาบอกว่าให้
ผมไม่ถึงแต่เอ็ม
ยื่นอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ตัว
บี พีทุกทีม
ให้คนจมน้ำจับเช่นไม้อ่านะครับกิ่งไม้ยาวๆก็โยนไปมีผ้าเช็ดตัวผ้าขาวม้าก็โยนไปนะครับให้คนตกน้ำจับแล้วก็ดึงขึ้นมาวิธีนี้จะปลอดภัยที่สุดเลยนะครับ
เอ็มบีพี แบบแบบผม
อ่านะครับ อันนี้ก็คือบทความนะครับที่เขายกมานะครับทีนี้มาดูในส่วนข้อคำถามที่เขาถามนะครับ อ่าเดี๋ยวขยายนิดนึง อ่ะเขาบอกว่านะครับดูข้อสิบเอ็ดนะครับ
ไม่ไหน
ข้อสิบเอ็ดเนาะอ่าเดือนใดเป็นเดือนที่ต้องระวังเรื่องการจมน้ำเสียชีวิตของเด็กมากที่สุด ใครทำข้อนี้ผิดหน้าตีมากเลยนะครับเนี่ย อ่ะดูตรงนี้นะครับปิดเทอมใหญ่สามเดือนมีเดือนอะไรบ้าง มันไม่มีปรากฏในนี้นะแต่ว่าเขาเขียนว่าตั้งแต่เดือนมีนาเมษาพฤษภานะครับ ทีนี้เราก็ลองดูว่าเราจะตอบข้อไหนนะครับสี่ตัวเลือกนี้มีมกรา เมษามิถุนาแล้วก็กรกฎานะครับอ่าดูข้อต่อไปข้อสิบสองนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ อ่ะดูข้อสิบสองนะครับเขาบอกว่าข้อใดถูกต้อง เด็กส่วนใหญ่ที่จมน้ำ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อืมอ่ะนี่มาแล้ว เขาถามว่า โอเค ข้อใดถูกต้องที่สุดกอไก่เด็กส่วนใหญ่ที่จมน้ำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบ ปี อ่าจริงไหม อันนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบไหนอ่าส่วนใหญ่ในปี
คิดถึงมาก
สองพันห้าร้อยหกสิบ มีเด็กจมน้ำเสียชีวิต สามร้อยแปดราย
ผมไม่เจอเขา ผมไม่เห็น
โดยเป็นการจมน้ำเสียชีวิตในช่วงปิดเทอมถึง
เห็นได้ไง
สองร้อยห้าสิบสี่ ราย อ่าและเด็กที่จมน้ำอายุ
มันตอนนี้มันที่ทำอะไร
จุดๆๆนะครับอ่าตรงนี้ ทีนี้ข้อขอไข่เขาบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เด็กจมน้ำเสียชีวิตในช่วงปิดเทอมใหญ่ถึง สามร้อยแปด ราย ตรงไหน สามร้อยแปด ราย อ่าจริงไหม แค่ช่วงปิดเทอมเนี่ยเด็กเสียชีวิต สามร้อยแปด ราย หรือว่า สามร้อยแปด รายนี้เด็กเสียชีวิตทั้งปีนะครับต้องแยกดีๆนะ อ่านะครับ ดูข้อคอควาย เขาบอกว่าเมื่อพบเด็กจมน้ำคนที่ว่ายน้ำเป็นเท่านั้นควรรีบกระโดดลงไปช่วย ชีวิตให้ทัน อ่าอันนี้ก็จริงนะครับ แต่ว่าเขามีคำเตือนว่า
ใช่ครับ
ยังไงนะครับ อ่าห้าม
ใช่ครับ
นี่ นะครับ เมื่อพบคนตกน้ำต้องยังไง ต้องไม่กระโดดลงไปช่วย ถึงแม้ว่าคนคนนั้นน่ะคนที่จะลงไปช่วยน่ะเขาว่ายน้ำเป็น
ผมได้ยินเสียงผู้หญิง
นะครับ เพราะอาจจะทำอาจจะถูกรัดกอดรัดนะครับ แล้วก็จมน้ำเสียชีวิตพร้อมกันได้นะครับ อ่าแต่ทีนี้เขาบอกในข้อคอควายเขาบอกว่าเมื่อพบเด็กจมน้ำคนที่ว่ายน้ำเป็นเท่านั้นควรรีบกระโดดลงไปเลย จริงไหมอ่าข้อนี้ นะครับข้อ สี่ สาเหตุการจมน้ำในช่วงปิดเทอมใหญ่ มาจากการเดินทางและการทำกิจกรรมทางน้ำ อืมจริงไหม สาเหตุ สาเหตุการจมน้ำนะครับ จริงหรือเปล่า หรือว่าสาเหตุหลักมาจาก มาจากการชวนกัน
ผมได้ยินเสียง
อ่า แสดงว่าเขาถามว่าข้อที่ถูกต้องที่สุดนะครับ
อาจจะได้ยินเสียงจริงว่าว่าผมเปิดผมเปิดอยู่ไม่ใช่ไม่ใช่เปิดเปิด
อ่าข้อสิบสองผ่านไปนะครับ อืมทีนี้มาดูข้อสิบสาม
ใช่ใช่เลย
เพราะเหตุใดจึงมีเด็กจมน้ำเสียชีวิตในช่วงปิดเทอม เดือนมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยมากกว่าปิดเทอมในเดือนตุลา
ไม่
อ่าสาเหตุอะไรนะครับ ทำไมช่วงนี้มันถึง มีเด็กจมน้ำเสียชีวิตมากกว่านะครับ ระยะเวลามันมากกว่าหรือเปล่า ปิดเทอมอ่าช่วงนี้มันปิดเทอมตั้งหนึ่งเดือนนะบางโรงเรียนก็จะปิดประมาณหนึ่งเดือน ส่วนปิดเทอมในช่วงเดือนตุลาเนี่ยก็จะปิดแค่ สิบห้า วันอ่า นะครับระยะเวลามันต่างกัน แล้วก็ในช่วงเดือน เมษายนนี้สภาพอากาศเป็นยังไงนะครับ มัน อ่า มันน่าเล่นมากกว่าเดือนมีนาอ่าในช่วงเดือนตุลาหรือเปล่านะครับ ก็เขียนมาเลยให้ระบุคำตอบนะครับว่าเหตุใดในช่วงเดือนเนี่ยเดือนมีนาถึงเดือนพฤษภาเนี่ยเด็กเสียชีวิตมากกว่า
เด็กเด็กกินคนละตัว
มากกว่าปิดเทอมเดือนตุลานะครับ เพราะเหตุใดนะครับ อ่าถ้าเราดูจากข้อมูลนี้มีหรือเปล่า อ่า
กิน
เพราะอันนี้รวมถึงผู้ว่ายน้ำแต่ต้องการเล่น อ่านะครับ ข้อนี้ผ่านไปได้ไหม สิบสาม
โอ้โห
มีอะไรอีกที่ครูต้องอธิบาย อืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ช่วงเดือนตุลาเนี่ยมันเป็นช่วงที่ อ่าเป็น หน้าฝนนะครับ น้ำมันก็จะไม่ค่อย น่าเล่นหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเป็นทุกอย่างแดงเนี่ย เด็กอาจจะมีเด็กเสียชีวิตช่วงช่วงหน้าฝนนี่มากกว่าช่วงปิดเทอมอ่าปิดเทอมเดือนเมษายนนะ อ่าเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นการช่วงออก ช่วงที่เป็นน้ำเยอะของ อ่าอำเภอทุ่งยางแดงเนาะทีนี้เราลองเขียนเหตุผลนะครับโดยยึดจากข้อมูลที่เขาให้มานะครับอ่า เพราะเหตุใดนะครับ อ่าข้อที่สิบสี่ นักเรียนคิดว่าเพราะเหตุใด เพราะเหตุใดการโยนอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ตัวเพื่อช่วยคนตกน้ำเกาะจับพยุงตัวจึงต้องโยนครั้งละหลายๆชิ้น อ่า เพราะเหตุใดจึงต้องต้องโยนครั้งละหลายๆชิ้นนะครับ ถ้าโยนชิ้นเดียวเป็นยังไง ถ้าเขาจับไม่ได้ชิ้นนั้นเขาก็จมน้ำเสียชีวิตไปเลยถ้า ถ้าเราโยน ขวดน้ำหรือว่าสิ่งของที่สามารถช่วยชีวิตเขาเนี่ยหลายๆชิ้นมันจะเป็นการเพิ่มอะไรเพิ่มโอกาสรอดในการช่วยชีวิตเขา อ่ะประมาณนี้แล้วเราลองเขียนดู
อืม
เราลองเรียบเรียงคำพูดใหม่แล้วก็เขียนเป็นคำตอบของนักเรียนเองนะครับส่วนข้อสุดท้ายข้อสิบห้าเขาถามว่าหากนักเรียนพบผู้ใหญ่ตกน้ำ อ่าอันนี้เขาเขียนเลยนะครับว่าพบผู้ใหญ่เนาะอ่าย้ำว่าพบผู้ใหญ่ตกน้ำนักเรียนควรจะให้ความช่วยเหลืออย่างไร
ของพี่มันมากเลย
จึงจะเหมาะสมที่สุด
มันแบบ
นักเรียนอ่าย้ำว่าเป็นนักเรียนตัวที่
มัน
นักเรียนเนี่ยอ่าตัวไม่ใหญ่มากแล้วก็เจอผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่แบบตกน้ำนะครับนักเรียนจะกระโดดลงไปช่วยเขาไหม
มันก็ช่วยได้ สามารถฝึกฝึกเครื่องของตัวเองได้แล้วก็ฝึกเราได้ด้วย
อ่า หรืออ่าดูตรงวิธีการนี้นะครับมันมีสามวิธีให้นักเรียนเลือกตอบนะ
มันโกงมาก แต่ถ้าเราโดนซ้ำเราก็ตาย
นักเรียนคิดว่าวิธีการไหนมันเหมาะสมที่สุด อืมนะครับ ตะโกนไหมตะโกนโยนอุปกรณ์อ่าเราลองตอบเลยนะครับ เลือกคำตอบได้เลยนะครับจากวิธีการช่วยเหลือสามวิธีนี้นะครับ ส่วน ตะโกนให้คนมาช่วยโยนอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ตัว อ่านะครับจากสามวิธีนี้เนี่ยมันมีหนึ่งวิธีนะครับที่ ถ้าเรา ใช้วิธีการยื่นอุปกรณ์ได้หรือเปล่า เราเป็น เด็กนักเรียนตัวเล็กๆนะครับเห็นผู้ใหญ่ตัวใหญ่ๆเนี่ยจมน้ำอยู่นะครับถ้าเรายื่นไม้ให้เขาจับเนี่ยเขาอาจจะดึงเราตกในน้ำหรือเปล่าอ่านะครับทีนี้หนึ่งในสามอ่ะสามวิธีนี้เนี่ย ให้นักเรียนลองตอบมาดูว่าวิธีไหนจะเหมาะสมที่สุดในการช่วยเหลือผู้ใหญ่ตกน้ำนะครับ อ่านะครับคาบนี้นะครับภาษาไทยคาบนี้ก็ สำหรับบทอ่านที่สามก็ครูก็อธิบายไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมเนาะอย่าสะสมงานนะครับ ก็ให้นักเรียนอย่า อ่านอ่านบทอ่านนี้นะครับ แล้วก็อัดวิดีโอส่งมาในไลน์ส่วนตัวครูด้วยนะครับ อย่าพยายามสะสมงานให้มากนะครับ ช่วงนี้ก็มีหลายวิชานะครับที่นักเรียนต้องเรียนนะครับ ก็พยายามนะครับ จัดสรรเวลาของตัวเองให้ดีนะครับ แล้วก็เคลียร์งานนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะสอบนะครับ เราก็ยังมีการสอบปกติอยู่นะครับ สำหรับวิชานี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
ไม่หูฟัง หูฟังที่น่าจะดี ลองดูนะ หูฟังที่